ทีเด็ดบอลสปอร์ตพูล88 ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ขอฝากให้เขาดีๆแบบโคตรเซียนเรียกพ่ออามาเรียกป้าข้างบ้าน แอดไลน์มาที่ @spp88 อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีมาพบกับเฮียช้างตกมันเช่นเคย วันนี้เฮียช้างตกมันจะพาไปพบคู่ระหว่างเลเวอร์คูเซ่นพบแฟรงก์เฟิร์ตในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในเวลา 01:30 น.เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแฟรงก์เฟิร์ตโดยเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นฟอร์มของพวกเขายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ครับ 5 นัดหลังสุดเป็นการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 เกมเท่านั้น ส่วนทางฝั่งทีมเยือนแฟรงก์เฟิร์ตผลงานของพวกเขาดูกระเตื้องขึ้นมาหน่อย 5 นัดหลังสุดเป็นการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 เกมด้วยกัน มองดูแล้วเลเวอร์คูเซ่นยังได้เปรียบกว่าในทุกมุมเฮียช้างหล่อมากฟันธงเลเวอร์คูเซ่นมีเฮแน่นอนจัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @spp88 หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ